สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Oong Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมากู้วลี สิบสอง คำในกระเป๋า SafePal กันนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยสมัครแล้วแต่ว่าลืมเก็บวลีไว้นะครับ ส่วนจะทำเช่นไรไปกันเลยครับ
อ่านะครับ วิธีเข้าไปเอาวลี สิบสอง คำนะครับใน SafePal นะครับ บางคนไม่ได้จดไว้นะครับ แต่ว่าอยากจะไปเอามาใหม่เก็บไว้นะครับก่อนอื่นก็ต้องไปที่ SafePal ก่อนนะครับ ไปเปิดขึ้นมาเลยครับนะ SafePal กดขึ้นมาเลยนะครับนะเข้าสู่ระบบด้วย password หรือลายนิ้วมือนะครับ ได้ทั้งสองอย่างนะครับอ่านะครับ ก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราต้องการวลีกระเป๋าใบไหนนะครับ เราก็ไปกดใบนั้นนะครับอ่ะไปดูกันกดตรงไหนนะครับมาตรงนี้นะครับ กระเป๋าเราอยู่นี่ครับ กดเข้าไปเลยครับนะเราต้องการใบไหนครับ ใบที่สองแล้วกันนะครับ ใบที่สองนะครับต้องการใบนี้นะครับ ต้องการใบนี้ กดครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่กระเป๋าใหม่นะครับ เนี่ยครับ ไปเปิดมันขึ้นมาใหม่ใบที่สองนะครับ เราอยากได้วลีกระเป๋าใบนี้นะครับ กดขึ้นมานะครับเสร็จแล้วให้ไปที่สามจุดกระเป๋าใบที่เราต้องการ เราต้องการใบนี้ใช่ไหมครับ เรามากดสามจุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกคำว่าสำรองข้อมูลตรงนี้นะครับนะเราก็กดเข้าไปเลยครับนะหลังจากนั้นให้เลือกสำรองข้อมูลด้วยตัวเองนะครับนะด้วยตัวเองเรากดตรงนี้นะครับ กดตรงช่องนี้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วใส่ password หรือรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ ไปกันเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับวลีก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แค่นี้ครับง่ายๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ
เป็นไงครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ เพื่อนๆดูสักรอบสองรอบคิดว่าทำได้นะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสร้างสรรค์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ